รองคู่เอกของรายการศึกเพชรวิเศษที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับโดยณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับกรรมการชุมพลอินตายศครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที มาดูสุดยอดฝีมือในรุ่นเล็กครับพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับพบกับสราวุธสจวิชิตแปดริ้วพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับสราวุธมีสจวาวพัสธรสิทธิการนะครับจากแปดริ้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้ นักชกจากอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวมะลิ เจอกับพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม ยกสามปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่พลังพลต่อ สิบเอ็ดแปด ยอดศึกเพชรวิเศษก็ล้านสามนะครับเก็บได้ต่างชาติหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนครับวันจันทร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ เรื่องเงินเรื่องง่ายครับโดยเฉพาะรายการเงินล้านที่ราชดำเนินตอนนี้มีตัวช่วยเป็นชาวต่างชาติแล้วครับ แข้งขวามาครับทางด้านของเจ้า พลังพล นี่เก่งทั้งมวยไทยมวยสากลนะครับ มวยสากลก็ระดับแชมเปี้ยนครับสราวุธก็สีเสื้อเดิมก็พิทักษ์ป่าผาแดงครับ ค่อนข้างจะชิงจังหวะ โชว์อาวุธโชว์สมองชั้นเชิงมวยครับนี่ครับฮุกซ้ายระวางแข้งขวาแข้งขวาไปครับพลังพลแม่ทางด้านของสราวุธก็โต้ด้วยขวาครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้ววางขวาครับนี่ครับเอาไม่ลงไม่เป็นไรนะครับ อืมฮึ ต่างศึกต่างสายนะครับสราวุธในสายศึกของรวมพลคนแปดริ้ว ส่วนพลังพลนี่เพชรยินดีครับ เคยสังกัดในกลุ่มพลังใหม่ของชูเจริญมาก่อนครับ ทางด้านของพลังพลครับ ก็ย้ายตาม ตัวเลขในบัญชีโอ้โหแข้งขวาเอียงเลยครับ หมดยกที่สามครับ จะว่าไปแล้วนี่พลังพลนี่ถือว่าเป็นยอดมวยที่ไร้บัลลังก์นะครับ เขาเก่งมากครับแต่ว่าด้วยความที่เก่งเกินตัวครับแล้วก็อยู่ในเวทที่ไม่เหมาะสมด้วยครับต้องเรียกว่าเป็นมนุษย์ลูกโป่งครับ ไม่ค่อยได้ชกในเวทของตัวเองครับ เก่งเกินตัวจะว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจนะครับพลังพล วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเวทที่เหมาะสมครับ ใส่กับ ทางด้านของสราวุธ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ หงายท้องไปครับทางด้านของสราวุธ สี่หนึ่ง ครับพลังพลต่อ แข้งขวาครับสราวุธ แทงเข่าซ้ายครับต้องอาศัยใหญ่ครับเดินเข้าหากระทุ้งขวามาก็ดีครับแข้งซ้ายครับสราวุธเจอขวาของพลังพลครับโอ้โหเตะเหมือนเตะกระสอบเลยครับ ปั๊บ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 เลยครับสราวุธถีบขวานำ แม่ดูครับจะแทงซ้ายก็ไม่ได้ฟันศอกขวาอีกครับพลังพลครับแทงเข่าขวามาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับโอ้โหมาสองแข้งเลยครับฮุกซ้าย โอ้นี่ครับนี่คือพลังพลครับ นี่คือจอมอัจฉริยะรุ่นเล็กครับ อายุนี่จะแตะเลขสามแล้วนะครับ แต่ว่ารักษาเนื้อตัวดีมากครับนี่ครับแข้งแรกแข้ง แข้งขวาครับพลังพลครับโอ้ชักจะเงื้อง่าแล้วครับสราวุธพยายามจะตีเข่าครับ คือถ้าเกิดไปชิงจังหวะออกฝีมือกับพลังพลก็อย่างที่เห็นครับคือสราวุธเองก็ว่าเป็นสุดยอดฝีมือแล้วครับ โอ้มาเจอกับอาจารย์มวยครับ แข้งขวาครับ สราวุธกลายเป็นผู้ฝึกหัดไปเลยครับ แข้งซ้ายครับสราวุธ ดูครับพลังพล หลอกล่อคิดได้ทำได้ครับ วางแข้งซ้ายเจอฮุกซ้ายครับ แข้งขวาครับขวาแล้วพับเก็บด้วยครับสราวุธพยายามคืนด้วยขวาแต่ว่าดึงหลบนิดเดียวฮะ โอ้โห โยนเข่าขวามาครับ ตีเข่าขวามาอีกทีหนึ่งซ้ายตามครับ ตีขวามาครับเอาได้เสียงเชียร์หน่อยครับสราวุธ ต้องต่อเนื่องครับต้องต่อเนื่อง โยนเข่าขวาครับพลังพล สราวุธตีซ้ายกระทุ้งขวาครับผลักออกพลังพลอัดด้วยเข่าขวาตามครับ ต้องเดินเร็วครับแม่เดินก็ไปเจอแข้งขวา แทงขวามาครับพลังพลครับ กระทุ้งซ้ายกระทุ้งซ้าย เดินครับ พลังพลขยับนี่ครับแทงซ้ายแล้วก็ฟันศอกขวา อาวุธครบเครื่องสายตาดีครับมันสมองเยี่ยม ดูฮะเข่ากระศอก ดันดันแล้วแม่อัดด้วยเข่าขวาตามครับ อืมเสียงกรีดวีดไว้กระตู้วู อืม ฟังเสียงกรีดและชื่นใจครับ นั่นหมายถึงว่ามีคนรุ่นใหม่เข้ามาดูมวยเยอะครับโดยเฉพาะสาวๆครับ ยกสุดท้ายครับ ต่อไกลไร้ราคาไปแล้วนะครับพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ใช้เหลี่ยมมาช่วยครับสราวุธแต่เสียงเชียร์ไม่มีซะแล้วโยนเข่าขวามาครับ คืออืมพยายามจะบวกหมัดซ้ายด้วยครับพลังพล ต้องเปิดด้วยลูกไหนก็ได้ครับที่ทำให้ทางด้านของพลังพลนี่มึนและเมาไปก่อนครับทางด้านของสราวุธครับเอาศอกซ้าย ตีเข่าซ้ายมาครับตีเข่าซ้ายครับ เสียงเชียร์ก็เบาไปแล้วครับ เดินครับสราวุธ ฟันศอกซ้ายครับ ถีบซ้ายไว้ หมัดล่างสลับบนฮุกซ้ายครับ แข็งแรงครับแข็งแรงครับดูครับดูสรีระของทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่สรีระไม่ได้มีกล้ามโตแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าอย่างนี้เขาบอกอ่อนนอกแข็งในฮะ ถีบซ้ายครับพลังพล โอ้สอนมวยไปเลยครับ อ่าถีบหน้าคืนครับสราวุธถีบคืนทันควันครับพลังพลครับพยายามวางขวามาครับนี่ยี่ยวนกันด้วยอาวุธมวยไทยครับ ไม่ผิดกติกาครับเต็มที่ครับ โชว์เหนือแล้วครับตอนนี้ ลูกอีสานทั้งคู่ครับแต่ว่าตอนนี้โชว์เหนือครับ โอ้สราวุธเองก็ไม่รู้จะทำยังไงครับโอ้โหโดนถีบกระเด็นอีก หมดยกสุดท้ายครับแต่ว่านี่ครับนี่คือความงดงามแล้วก็ ความที่ทุกคนต้องชื่นชมนะครับดูฮะ บนเวทีนี้เต็มที่ครับ แต่ว่าพอชกเสร็จนี่เหมือนเป็นหน้าที่หรือยังไงไม่รู้ครับไม่มีในกติกานะครับ ก้มกราบมวยรุ่นพี่ไม่มีในกติกาครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ ทำสืบต่อกันมา แล้วก็จบก็คือจบครับไม่มีอะไรค้างคาครับยอดเยี่ยมครับพลังพลชนะคะแนนสวยครับ